เราจะมาดูการเทปูนผสมปูนกันนะครับผมเนี่ย ดูครับผมนะ ใส่ปูนเข้าไปครึ่งลูกครับผม ใส่น้ำเข้าไปสี่สี่ถังนะ ผสมปูนให้เข้ากับน้ำครับให้น้ำเข้ากับปูน จะมีการผสมน้ำให้เข้ากับปูนผสมปูนให้เข้ากับน้ำก่อนนะครับ ให้เป็นเละๆก่อนนะครับ น้ำถังเล็กสี่ถังนะ หลังจากนั้นนะครับจะมีการเคลื่อนย้ายทรายครับด้วยรถเข็นนะ รถเข็นครับเต็มๆครับ หนึ่งเข็นครับผม ยกครับผม ยกดำเลยยกดำเลย ทรายหนึ่งรถเข็นนะครับ ปูนครึ่งลูก แล้วก็จะมีการคนทราย ให้เข้ากับปูนเข้ากับน้ำครับเติมน้ำอีก หนึ่งถังครับเอาครึ่งถัง ดูครับ ผสมทรายให้เข้ากับปูนครับผม สองแรงสองแรงนี้สองแรงนะครับ ออกมาเร็วๆแล้วออกมาเร็วๆแล้วแป๊บเดียวเองครับผม
เข้ามาเลย
หลังจากนั้นครับผมจะมีการเคลื่อนย้ายทรายด้วยรถเข็นอีกมาครับเต็มเต็มรถแล้วเต็มรถเข็นครับผมนะ การใส่น้ำที่หินก่อนนะครับแล้วก็เทลงไปนะครับ เทลงไปแล้วนะครับ ปูนครึ่งลูก ทรายหนึ่งรถเข็น หินหนึ่งรถเข็นครับผมนะ แล้วก็จะมีการคนครับผมคน ใส่น้ำเหลวๆเลยครับผมนะใส่น้ำเหลวๆเลย คนแบบเหลวๆเละๆครับตัวนี้ แล้วก็จะมีการเติมน้ำนะครับเติมน้ำอีกหนึ่งถัง เขาไม่ใช่ครับจากถังมาตักปูนแล้ว คนแป๊บเดียวเริ่มเทแล้วครับตอนนี้เริ่มเทแล้ว เอาไปเทด้านนู้นก่อนครับผมนะ
ตัวเจ้าของบ้านชื่ออะไรวะ
หลังจากผสมเสร็จก็จะมีการ
ไม่เลยใช่เหรอ
เทปูนครับผมนะ
ใช่เยอะเลย ถึงตลาดวอกหน้า
หมูนี้ง่ายๆครับผมผสมในห้องเลยครับผมผสมในห้องที่เราจะเทเลยนะไม่ต้องยกไกลครับผมนะ
เลย
แล้วก็ตักเทเลยครับผมง่ายๆนะ
เดี๋ยวบ้าน
ครับผมตักเทเลย
แย่ไปแล้วเหรอ
ตามเนี่ยสังเกตว่า
กินมันเมื่อยแล้ว
เทไปเรื่อยคนไปเรื่อยครับผมเนี้ยนะครับ หลังจากเทเสร็จแล้วครับผมจะมีการปาดนะผมปาดให้เรียบนะ เพื่อจะหลิวไม้ไอ้พลาสติกนะ เคียงพลาสติกเคียงพลาสติกก็เรียกเคียงนะ หลังจากนั้นก็จะเริ่มผสมปูนต่อครับผมน้ำสี่ถังนะ น้ำสี่ถังใส่น้ำเข้าไปก่อนสี่ถังครับตามด้วยปูนครึ่งลูกเหมือนเดิมนะครับสูตรเดิมนะ ปูนครึ่งลูก แล้วก็จะมีการคนให้น้ำให้เข้ากับปูนคนปูนให้เข้ากับน้ำเหมือนเดิมนะผมนะ หลังจากคนปูนกับทราย
คิดเลยนะ เหมือน
เอ้ย
เหมือนจะไม่พอ
คนปูนกับน้ำเข้ากันแล้วก็จะมีการ
อะไร
ใส่ทรายครับผมนะ หนึ่งรถดำครับผมรถเข็นกันเล็กๆครับผมรถเข็น ก็ผสมปูน ทรายน้ำให้เข้ากันนะครับ
มันบอกไม่จริง
มีการเติมทรายเพิ่มครับเติมทรายเพิ่มหน่อยหนึ่งนะ ทรายจะเยอะกว่าหินหน่อยนะครับผมนะใส่ทราย รถเข็นกว่าๆหน่อยนะครับผมนี้
ถ้าทำรถไม่เที่ยงก็ไม่โดนหนู จริงป่ะ
ร้อนจะตายมานั่งแอบหลับได้ไง
จะมีการ ราดน้ำก่อนเทหินครับเพราะว่าป้องกันฝุ่นนะครับผมนะเพราะเราเวลาเทฝุ่นฝุ่นฟุ้งนะ ราดน้ำตรงหินก่อนนะครับก่อนเทลงไปนะ ครับผมเทครับ เป็นกระบะที่สองนะครับผมนะ เทไปสองกระบะยังไม่ได้ครึ่งห้องเลยครับเนี่ยโอ้โห เอาเรื่องนี้ ครับผมนะ ปูนหนึ่งลูกก็เทได้ประมาณ หนึ่งสอง สามตารางเมตรเองเนี่ย ปูนหนึ่งลูกเทได้ประมาณสามตารางเมตรเองครับ ยกดำเลยครับผมเนี่ยอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ ครับหลังจากเทเสร็จจะมีการใช้ ตะเกียงพลาสติกปาดครับผมปาดให้เสมอให้เสมอกันนะครับตัวนี้นะ ปาดให้เสมอกัน แล้วก็ปล่อยเซตตัวถึงจะใช้สามเหลี่ยมอีกครั้งหนึ่งนะครับตัวนี้นะ เดี๋ยวผมมีการใช้สามเหลี่ยม ปาดตามหลังอีกทีนะครับตัวนี้ใช้ เกียงพลาสติกปาดไอ้พอคร่าวๆก่อนนะครับ ก็จะมีการใส่น้ำในถังกวนอีกสี่สี่ถังครับผมนะ ใส่น้ำถังเล็กสี่ถังครับผม ใส่น้ำก่อนใส่ปูนนะที่นี่ครับผมครับพนักงานแบกปูนมาแล้ว ปูนครึ่งลูกปูนครึ่งลูก มีการละเลงน้ำกับปูนให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ทราย หนึ่งรถเข็น โอ้โห
ตอนนี้ต้องเข้าป่าอีกรอบอ่ะ
หมดแรงครับ หมด
ตดแตก
หมดแรงครับหมดแรงเที่ยงแล้วหมดหิวข้าวแล้วนัว หมดแรง คนไปคนน้ำทราย
เออก็เห็นแล้วเห็นเมื่อเช้าก็จะพิมพ์
เข้ากันตามเดิมนะครับสูตรเดิมนะ ในการราดน้ำตรงหินก่อนนะครับแล้วก็ อัดลงไปครับผม โอ้โหหินเต็มรถมาเลยครับ
ตอนล้มลงเลย
รอตัดสินใจ
เหมือนคนง่ายๆเนาะเนาะ แป๊บเดียวเสร็จแล้วดูคนแป๊บเดียวเอง
ไป
มีการตักเทตักเท พ้นแป๊บเดียวเองนะ ใช้ปูนสองลูกเทได้ประมาณครึ่งห้องนะ สองลูกเทได้ประมาณครึ่งห้อง ห้าถึงหกห้าถึงหกตารางเมตรเองนะ ห้องหนึ่งสิบตารางเมตร โอ้โหเอาเรื่องนะเพราะเทหนานะวันนี้ หนาประมาณ ห้าถึงเจ็ดเซนได้ครับตัวนี้